The Zone of Interest ภาพยนตร์นาซีที่พูดถึงวิมานสุดหรูอยู่สบาย ท่ามกลางชาวยิวที่กำลังเดินทางสู่ความตายในค่ายกักกันเอาชวิทซ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันนะครับอ๋อภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง คุณกำลังฟัง วันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา คือพอดแคสต์ที่จะมารีวิวภาพยนตร์ซีรีส์ที่ไม่ซีเรียส ทั้งเก่าและใหม่ ดำเนินรายการโดยสิทธิพลดวงมณี และวรธรรมจันทรึก สวัสดีคุณผู้ฟังครับ พบกับวันนี้ดูหนังเรื่องอะไรมา พบกับผมสิทธิพลดวงมณีดำเนินรายการนะครับ ซึ่งคุณ ดับเบิลยู ซี วอมติดภารกิจนะครับ วันนี้รับหน้าที่เพียงท่านเดียวนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่ กำลังเข้าฉายในบ้านเรา นะครับ อาจอาจจะไม่ได้ฉายทั่วประเทศสักเท่าไหร่ เพราะจะ เป็นหนังแบบฉายจำกัดโรงนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า The Zone of Interest ฮะเป็นภาพยนตร์สัญชาติอังกฤษ แต่ว่าพูดเยอรมันทั้งเรื่องนะครับ ซึ่ง a24 ก็เป็นผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ นะฮะ ซึ่งต้องต้องเกริ่นก่อนว่า The Zone of Interest เนี่ยเป็นหนังที่เข้าฉายในช่วงเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งก็ได้รางวัล กลางปี นะฮะ แล้วก็สร้างความฮือฮาในช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง เนื่องจากว่า The Zone of Interest เนี่ย ได้เป็นภาพยนตร์ที่เข้าไปชิงรางวัลต่างๆ มากมายทั้ง Golden Globe BAFTA หรือแม้กระทั่ง Oscar ที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย บ้านเราผู้จัดจำหน่ายเป็น Band Think Cinema นะครับ เป็นคนเอาหนังเรื่องนี้มาฉายนั่นเอง ซึ่งตอนแรกหลังจากดูหนังตัวอย่างเสร็จเนี่ยก็ภาวนาว่า เอ๊ะ จะมีใครเอามาฉายไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวตัวหนังก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็ คิดว่า ด้วยความที่เป็นหนังที่เข้าเข้าชิงรางวัลด้วยเนี่ย คิดว่าน่าจะมีผู้จัดจำหน่ายใจดีที่จะเอามาฉายบ้างก็ดีนะครับ The Zone of Interest ครับ เป็นภาพยนตร์ที่เล่าถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ใน เยอรมัน ซึ่งในช่วงนั้นทุกคนก็รู้อยู่ครับ ช่วงนั้นเอ่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นคนปกครองเผด็จการของ เยอรมันก็คือก็คือนาซีเนี่ยแหละฮะ เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นมันเป็นหนังดราม่า ผมอ่ะสงครามจะเรียกว่าสงครามไหมคือเหตุการณ์มันก็เกิดในสงครามแหละ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เจาะที่การทำสงครามหรือว่าอะไรเลย แต่หนังเรื่องนี้เล่าถึง บ้านฮะ อ่ะอ่ะภาษาไทยเขาใช้คำว่าวิมานนาซีเนาะ ซึ่งมันมันก็วิมานแหละมันก็เป็นบ้านบ้านหนึ่ง นะครับเป็นบ้านของ rudolf höss นะครับ rudolf höss เนี่ยเป็นนายทหาร ชั้นระดับโตๆของนาซีเลยเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกเป็นผู้บัญชาการแห่งค่ายกักกันเชลยศึกของกองทัพนาซีหรือเรียกว่าเอาชวิทซ์ ซึ่งไอ้ค่ายกักกันเนี่ยเอาไว้ นั่นแหละตามชื่อกักกันแล้วก็ฆ่าชาวยิวแล้วก็เชลยศึก ที่เป็นปฏิปักษ์ของฝ่ายอักษะหรือก็หรือว่าพวกนาซีนี่แหละนะครับ ซึ่งไอ้ค่ายเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเบอร์ลินนะมันอยู่ ในเมืองเมืองเหมือนนอกเมืองออกไปนะฮะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปที่บ้านของ rudolf höss ซึ่ง rudolf höss เนี่ยมีบ้าน อยู่หลังหลังนึงซึ่ง เป็นบ้านก็ไม่ไม่ได้เชิงแบบหรูมากแต่ว่า อยู่สุขสบาย อยู่กับภรรยาอยู่กับลูกแล้วก็มีคนใช้นะฮะ ที่บ้านก็แน่นอนว่าสุขสบายมีเครื่องของครับ ใช้ทุกอย่างมีคนใช้มี อ่ามีต้นไม้มีสวน นะครับแล้วก็ อ่า มีภรรยามีครอบครัวที่ดีเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะฮะ ซึ่งภรรยาเขาก็คืออ่าเฮชวิกเฮิร์สนะครับ ก็ ทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ ซึ่งบ้านของเขานั้นตั้งอยู่ข้างๆค่ายกักกันเอาชวิทซ์ นั่นเอง ซึ่งรูดอล์ฟ เฮิร์สเนี่ยเป็น นั่นแหละอย่างที่เกริ่นออกไปว่าเขาเป็นคนดูแลเรื่องเอ่อ เกี่ยวกับ การฆ่า เชลยศึกในค่ายกักกันเอาชวิทซ์ ด้วยความที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ เขาก็เลยต้องมีบ้านอยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับ แปลกไหมฮะ บ้านของตนอยู่อย่างสะดวกสบายมีความสุขเหมือนโลกอีกใบ แต่พอข้ามกำแพงไปนั้นมันกลับกลายเป็นพื้นที่ที่ ผู้คนบริสุทธิ์กำลังจะเข้าสู่ความตาย ถ้าใครรู้เรื่องประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่สองก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าชาวยิวหรือว่าเชลยศึก จะมีชีวิตจุดจบอย่างไรเมื่อนาซีจับตัวพวกคุณไป นะฮะไม่ไปเป็นแรงงานก็ฆ่าให้ตายนะครับ หนังเรื่องนี้ถ่ายทอดอะไร หนังเรื่องนี้ไม่ได้ถ่ายทอดในเรื่องของ เอ่อประวัติศาสตร์เชิง อะไรเชิงการเมืองการทหารการทำสงครามอะไรแบบเนี้ย แต่เป็นหนังที่เหมือนว่าเรา เหมือนว่าคนดูเป็นเป็นกล้องวงจรปิดอะครับ เป็นกล้องวงจรปิดที่คอยดูพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ใช้ชีวิตออกจากบ้าน รูดอล์ฟ เฮิร์สไปไหนอะไรยังไงแบบนี้ครับ สิ่งที่คุณจะได้เจอในหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่ภาพความรุนแรงฮะ ไม่ใช่การเห็นภาพคนถูก ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม หรือเป็นภาพที่เห็น ทหารนาซีกำลังฆ่าคนเผาลมแก๊สอะไรต่างๆ คุณจะไม่เจอ ในหนังคุณจะไม่ได้ เจอความรุนแรงทางภาพ แต่คุณจะเจอความรุนแรงทางเสียง เจอยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ โอเคครับสำหรับ The Zone of Interest จริงๆ ตัวเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยฮะเนื้อเรื่องสั้นมากมันแทบจะไม่ได้เล่าอะไรมากหนังแค่อยากตีแผ่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็น เป็นเหมือนกับว่า ครอบครัวครอบครัวหนึ่งกำลังใช้ชีวิตความสุขท่ามกลาง ความโหดร้ายความตายความ ทารุณกรรมที่อยู่ข้างๆบ้านคุณนะฮะ เข้าใจไหมฮะ เหมือนแบบข้างนอกจะเป็นยังไงฉันไม่สนฉันก็อยู่ในบ้านใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายใครจะเป็นตายร้ายดียังไงฉันไม่สนนะฉันก็จะอยู่ในบ้านของฉันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือหนังที่อยากจะเล่า ทั้งหมด ใน The Zone of Interest นะฮะ อย่างที่บอกมันไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรซับซ้อนมากแต่ว่าในเรื่องมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ ด้วยความที่rudolf höss เป็นนายทหารนะเขาก็อาจจะถูกย้ายไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมานิดหน่อยแบบว่าฉันต้องย้ายตามไปไหมแล้วลูกๆจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละฮะมันมันเป็นหนังที่แบ่ง แบ่งการเล่าเรื่องได้สองเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องภายในครอบครัวกับสอง เรื่องงานของรูด็อล์ฟ เฮิร์สที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับค่ายกักกันอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้น มันมาจากเรื่องจริงฮะ ซึ่งตัวตัวผมเองก็ได้ไปค้นข้อมูลมานิดหน่อยหลังจากดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าก็ไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ของ เอ่อนาซีอะไรมากขนาดนั้น ผมลองค้นๆดูว่าไอ้บ้าน รูดอล์ฟ เฮิร์ตเนี่ยมันอยู่ใกล้ ค่ายกักกันเอาชวิทซ์จริงไหมซึ่งลอง search ไป search มาก็พบว่าเออมันอยู่ข้างนั้นจริงๆนะครับ อ่ะโอเคเรามาพูดถึงการออกแบบงานสร้างนิดหน่อยซึ่ง The Zone of Interest เนี่ยแน่นอนว่าเขาพูดถึงวิมานของ ของรูดอล์ฟ เฮิร์ตกับครอบครัวใช่ไหมฮะ บ้านที่เขาถ่ายทำเนี่ยก็เป็นบ้านที่เขาดีไซน์ ออกมาแบบจริงๆเลยนะครับอาจจะไม่ได้แบบเหมือนของจริงเป๊ะอะไรเงี้ยคือคือต่องของจริงอะในในปัจจุบันมันก็ยังอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขาเขาเปิดให้เข้าหรืออะไรเปล่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันในในส่วนนี้แต่ว่าเขาก็พยายามดีไซน์ บ้านออกมาให้แบบเหมือนจริงมากที่สุดมีสระว่ายน้ำมันมี อะไรอะสวนสวนที่ปลูกต้นไม้คือภรรยาเขาชอบปลูกต้นไม้ดูอะไรพวกนี้มากนะฮะ มีสระว่ายน้ำให้ลูกๆมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ นั่นแหละครับก็ อันนี้เป็นเรื่องของ Production Design ก่อนหน้านี้ผมพูดถึงเรื่องเสียงใช่ไหม อ่าผมสงสัยมาตลอดนะ ในช่วงที่หนังกำลังเดินทางสู่การล่ารางวัลจากเทศกาลหรือว่า องค์กรอื่นๆเนี่ย The Zone of Interest เนี่ยเข้าชิง Best Sound ในออสการ์แล้วก็ในรางวัล บัฟต้า ด้วย ซึ่งซึ่ง ใน บัฟต้า เนี่ยเขาได้รางวัลไปแล้ว ได้รางวัล Best Sound ยอดเยี่ยม ซึ่งผมสงสัยนะ ว่าแบบ เฮ้ยหนังหนังสเกลคุณเล็กมากเลยนะ หนังไม่ได้ใช้ความซับซ้อนทางเสียงอะไรขนาดนั้น ทำไมหนังถึงเข้าชิงรางวัลหรือว่าได้รางวัลนี้ไปว่าอะไรเงี้ย พอผมไปดูแล้วผมรู้สึกว่า อ๋อ มันมัน เข้าชิงรางวัลซาวเพราะมันเป็นแบบนี้เอง คือ ด้วยความที่หนังเล่าถึงครอบครัว หรือบ้านของรูดอล์ฟ เฮิร์ตเนี่ยนะครับ เสียงที่เขาดีไซน์ออกมาก็คือ ในระหว่างที่ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขสบายเนี่ย คุณจะได้ยินเสียงกรีดร้อง ขอร้อง เอ่อ เสียงร้องแห่งความกลัว ความหวาดผวาของ เอ่อ ผู้คนในค่ายกักกันเอาชวิทซ์ แน่นอนว่ามันจะมีฉากแบบ ทุกคนกำลังล้างจานทำกับข้าวอยู่แล้วคุณจะได้ยินเสียงคนแบบกรีดร้องเสียงปืน เสียงถูกข่มขู่เบาๆ เบาๆจนกระทั่งแบบ แรงๆได้ยินเลยหรือว่า คุณนอนอยู่คุณปิดม่านอะไรเงี้ย เปิดออกมาคุณจะได้เห็นแสงแสงที่ว่าคือแสงที่ในค่ายกักกันกำลังเผา เผานักโทษ เผาชาวยิวอยู่ ทุกซึ่งทุกคนก็ก็รู้ก็เห็นว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่ชี้ฮะอย่างที่บอกไป นั่นแหละ ซึ่งไอ้เสียงเหล่านี้เขาดีไซน์ออกมามันทำให้รู้สึกว่าเออการนำเสนอถึงความโหดร้ายความโหดเหี้ยมของนาซีของเผด็จการเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องให้เห็นภาพการ ทำทารุณกรรมหรือว่าการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมถ้าถ้าคุณผู้ฟังเคยดูหนังเรื่อง The Schindler's List ของ สตีเวน สปีลเบิร์กเนี่ย ก็ ในนั้นก็จะพูดถึงช่วงนาซีใช่ไหมครับคุณก็จะได้เห็น ฉากที่แบบพวกนายทหารเอาปืนไรเฟิลฆ่าคนหรือว่ายิงหรือถูกทำร้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าหนังมันเป็นขาวดำใช่ไหมนั่นแหละอันนั้นก็จะเป็นอีกภาพอีกแบบนึงแต่ The Zone of Interest กูไม่ใช้ภาพกูใช้เสียงเอา นะครับซึ่ง ทำออกมาได้ดีเลยนะตอนนั้นผมผมดูในโรงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ถ่ายทอดได้ดีเลยอะถ่ายทอดได้ดีในลักษณะของแบบ อ่าคือหนังจะเพิ่มเลเวลของเสียงเสียงแห่งความกลัวของความไอไอพวกนักนักโทษอะไรพวกเนี้ยจากค่อยๆเบาเบาเบาพอใกล้ๆกลางเรื่องแล้วมันค่อยๆดังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมว่าเขาเขาฉลาดมากที่ใช้วิธีนี้ในการเล่าเรื่องนะฮะ นั่นแหละมันก็เลยคลายคลายข้อสงสัยว่าทำไม The Zone of Interest ถึง ได้รางวัล Best Sound จากเวที บาฟต้า ไปแล้วลองมาดูกันว่าในในออสการ์เขาจะได้ไหมนะเพราะว่าคู่แข่งเขาก็เยอะอยู่นะสำหรับสาขานี้ วิธีการถ่ายทำของ The Zone of Interest เนี่ยด้วยความที่ถ้าถ้าคุณผู้ฟังได้ดูตัวอย่างแล้วจะเห็นว่าหนังมันเป็นหนังที่ตั้งกล้องนิ่งๆแบบว่า อะไรอะมันให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่ามันเหมือนคนดูเป็นกล้องวงจรปิดอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยถ่ายทำโดยวิธีการ ซ่อนกล้องในบ้าน ในบ้านของรูดอล์ฟ เฮิร์สนี่แหละ ซ่อนตามจุดต่างๆมันมันไม่เชิงซ่อนหรอกก็คือตั้งไว้นิ่งๆอ่ะตั้งไว้นิ่งๆตามจุด ก็คือจัดจัดมุมจัดอะไรต่างๆให้มัน ถูกต้องเวลานักแสดงเดินเข้ามาหรือว่าตัดสลับกล้องจะได้แบบไม่เห็นกล้องอะไรเงี้ยมันก็เขาก็จะมีซ่อนนู่นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ ผู้กำกับก็จะไปดูในในในเซตในรถนะแล้วก็จะมีจอขึ้น ว่าแบบเออนักแสดง จะเดินไปตรงไหน blocking ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็เจ๋งดีนะสำหรับการ ดีไซน์ ฉากการติดตั้งกล้อง ให้ความรู้สึกแบบนี่ไม่ใช่หนังนะนี่มันเหมือนสารคดีหรือว่า เอ่อ Reality Big Brother อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งผู้กำกับภาพเรื่องนี้เนี่ย ก็เคยกำกับหนัง เรื่องอีด้าหรือว่า Cold War ของพาเวล พาเวลพาลอฟสกี้นะฮะ ซึ่ง ผมได้ดูอีด้าไป ภาพค่อนข้างสวยทีเดียวแต่ว่า Cold War ยังยังไม่มีโอกาสได้ดูนะซึ่งพอมาทำ The Zone of Interest เออผมรู้สึกว่าภาพมันสวยดีนะ ซึ่งไองานภาพเนี่ยผมคิดว่า ไอความสวยที่คุณเห็นนะก็คือความสวยในภาพของรูดอล์ฟ เฮิร์สกับครอบครัว ที่ ออกตื่นมาก็ได้เจอแต่สิ่งสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภายนอกก็คือ เละเทะ นะครับ มันก็ดูเสียดสีเนาะเสียดสีกันอะไรอย่างเงี้ย จะ เอาจริงๆมันสำหรับผมนะ สิ่งที่หนังเรื่องนี้สื่อสารออกมาทั้งภาพและเสียงเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบว่า สามารถ ชกกับหนังนาซีเรื่องอื่นๆได้เลยคือแบบกูเล่นน้อยแต่พลังมาเต็มมากโดยเฉพาะการการใช้งานทางด้านภาพและเสียงเนี่ยคือมันมันสุดสุดมากจริงๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับก็คือ jonathan glazer นะฮะที่เขาเคย ทำหนังเรื่องล่าสุดอย่าง Under the Skin ที่ Scarlett Johansson เล่นนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้ดูทาง Big Cinema ช่องเจ็ดนะ หลับหลับเลยครับ <laughs> คือมันมันค่อนข้างดูยากแล้วก็เนิบนิดนึงนะฮะสำหรับหนังของโจนาธานเนี่ย คือเนี่ยตอนที่ดู Under the Skin นี่แหละผมก็ รู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ค่อยถูกโลกกันหนังคนนี้เท่าไหร่พอเขาทำ The Zone of Interest อะก็ แอบหวั่นใจเหมือนกันว่าแบบหนังจะดูยากหรือเปล่าหรือว่าหนังจะนำเสนออะไรที่มันแบบ เหนือความคิดไปนิดนึงนะ เพราะก็เข้าใจว่าโจนาธานเขาเคยทำมิวสิกวิดีโอสักอย่างแหละเขาก็จะมีศิลปะในการเล่า ที่มัน ไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ ซึ่งซึ่งใน The Zone of Interest เนี่ย อ่าไอการเล่าแบบหนัง หนังฉากนิ่งๆของเขาเนี่ย มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่มันแทรกเข้ามาอย่างเช่นแบบฉากบางฉากก็ อยู่ดีก็มีสีแดงอะไรโผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่า พอเปิดเรื่องมาปุ๊บหนังทิ้งจอดำไปประมาณสองนาทีอะไรเงี้ยตอนแรกแบบ ตอนแรกตอนตอนที่ไปดูเนี่ยก็รู้สึกแบบเอ้ยจอเสียหรือยังไงวะอะไรเงี้ยแต่มันมีเสียงขึ้นมาอะไรเงี้ย แหละมันก็เป็นลีลาของเขาอะนะฮะ สำหรับ The Zone of Interest นะครับ มันมีเรื่องตลกร้ายอย่างหนึ่งคือคนที่เล่นเป็นเฮดวิกเฮิร์ตเนี่ยภรรยาของรูดอล์ฟเฮิร์ตก็คือซันดาฮูเลอร์นะฮะที่เขาฝากผลงานในใน Anatomy of a Fall ที่ ได้รางวัลปาล์มทองคำที่ที่ที่คานมานะครับ ซึ่ง ไอตัวละครที่ซันดาฮูเลอร์เล่นใน The Anatomy of a Fall เนี่ยก็จะมีคลุกคลีกับสุนัขนะฮะ ซึ่งสุนัขในหนังเรื่องนั้นก็มีบทบาทพอสมควรนะฮะพอมา The Zone of Interest เธอก็ได้เล่นกับสุนัขอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่า เธอ ชีวิตนี้เล่นหนังสองเรื่องมีหมาเป็นตัวประกอบทั้งสองเรื่องเลยอะไรเงี้ยไม่รู้เป็นบังเอิญมากไปหรือเปล่านะ แต่ว่าเออมันก็ตลกดีนะฮะ ซึ่งโดยรวมเนี่ย The Zone of Interest เนี่ยเป็นหนัง นาซีที่ นำเสนอได้แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆที่ใครหลายๆคนดูนะฮะ เพราะว่า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยในเยอรในในในเยอรมันเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เหล่านาซีที่มัน กระทบจิตใจคนดูพอสมควรนะ ผมไม่รู้คุณผู้ฟังเคยดูหนังเรื่องนี้ไหมมันชื่อว่า Son of Saul เป็นเป็นหนังของ โปแลนด์นะใช่ไหมผมผมจำถ้าจำไม่ผิดนะเป็นหนังโปแลนด์ มันเป็นหนังที่ พูดถึงเชลยศึกใน ใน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 สงครามโลกครั้งที่สองแหละเขาถูกพวกนาซีจับไปใช้งานอะไรเงี้ย ซึ่งหนังเรื่องนั้นเนี่ยเขานำเสนอโดยการใช้ ช่างภาพเนี่ยเดินตามหลังตัวละครหลัก ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นแหละ ตอนนั้นผมคิดว่าหนังเรื่องนั้นอ่ะคือการนำเสนอ เกี่ยวกับพวกนาซีที่แหวกแล้ว แต่พอมาเจอ The Zone of Interest ผมรู้สึกว่า เออ The Zone of Interest ก็ทำถึง อยู่พอสมควรนะฮะ โดยที่รู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นต้องทำหนังนาซีที่แบบต้องมีอดอล์ฟฮิตเลอร์โวยวายหรือว่า มีฉากพวกเอ่อทหารนาซีไล่ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเออ ก็ดีนะ การทำหนังประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง สงครามโลกเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเล่าให้มันเห็นมีเกี่ยวกับ ฉากสงครามอะไรเป็นอะไรแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าหนังสงครามในในในยุคเนี้ย ถ้าแบบ ฆ่ามีฉากฆ่าฟันกันแล้วก็ฝ่ายไหนชนะอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันขายไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นหนังสงครามที่ตีแผ่ถึงว่าถึง ความโหดเหี้ยมความโหดร้ายของมนุษย์ด้วยกันเอง หรือว่าความไม่เห็นพกเห็นใจกันอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะขายได้เยอะกว่า นะ โดยเฉพาะ เอ่อพวกเวทีรางวัลทั้งหลายเนี่ยถ้าคุณเอาหนังสงครามมา มา มาให้คนดูกันคนก็จะแบบเฉยๆแล้วก็พวกตามเวทีรางวัลเทศกาลก็คงไม่อยากได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นหนังที่คุณนำเสนออะไรที่มันแปลกใหม่กว่าโดยเฉพาะการตีแผ่ด้านความโหดร้ายของมนุษย์เนี่ย ผมว่ามันเนี่ยมันขายได้นะ ซึ่ง topic ใหญ่ๆของ The Zone of Interest นั่นแหละครับมันคือการเพิกเฉยต่อ ความ ไม่ยุติธรรม ความอะไรอะ มันไร้มนุษยธรรมของ ของมนุษย์เราอะนะ ซึ่งหนังเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ติ๊บไม่ได้พูดถึงแบบอ่านหนังเรื่องนี้จบสงครามแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่หนังจะจะพูดถึงเนี่ย ไอ้บ้านบ้านเนี้ยที่มันไม่สนใจเลยทั้งสิ้นคุณใช้ชีวิตโดยที่แบบเออฉันมีความสุขคนอื่นรับทุกข์ก็ทุกข์ไป ฉันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรพวกเธออยู่แล้วอะไรเงี้ย มันเป็นความ บัดซบของคนจริงๆนะ ซึ่งไอ้ตัวละคร rudolf höss เนี่ยที่รับบทโดยคริสเตียนฟีเดลนะผมรู้สึกว่า เขา เป็นเป็นเป็นตัวละครที่ เอ่อ ดูแลครอบครัวดีทุกอย่างดีแต่พอ พูดถึงงานตัวเองเหมือนเขามีอะไรในใจบางอย่างที่มันอึดอัดอะไรแบบเนี้ย ที่มันไม่สามารถพูดกับคนในครอบครัวได้ เอ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเขาทำหน้าที่ ในการประชุมเกี่ยวกับนายกับนายทหารใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ฮะเต็มที่เลยนะฮะ ถ้าที่ผมไปปึกไปดูอ่านประวัติศาสตร์มารู้สึกว่ารูดอล์ฟ เฮิร์ตเนี่ยที่เขาทำหน้าที่ในการดูแลค่ายกักกันอัลชวิทซ์เนี่ย เขาทำหน้าที่ออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะโดยเฉพาะการหาวิธีต่างๆที่ใช้ในการฆ่าคนในให้วันหนึ่งเนี่ยสามารถฆ่าได้เป็นร้อยๆศพอะไรเงี้ยโดยวิธีต่างๆใช้สารเคมีบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ ทำให้เขารู้สึกว่าทำให้ตัวรูดอฟเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เป็นเจ้าหน้าที่นายทหารที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม อ๋อเกือบลืมไปอีกเรื่องนึงก็อยากจะที่ผมเคยเกริ่นไป ช่วงแรกๆนิดๆว่าไอ้หนังเรื่องนี้มันแต่ถ้าถ่ายทอดความโหดร้ายด้วยเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้มันก็จะไม่ค่อยมีภาพอะไรที่มันรุนแรงมากเป็นมากไปกว่านั้นอะไรเงี้ยก็ เด็กๆอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากลองดูก็ดูได้นะเพราะว่าเหมือนศึกษาประวัติศาสตร์ไปในตัวแต่ว่าอยากจะบอกกันว่ามันไม่ได้เล่าแบบง่ายๆตรงๆเลยแบบนั้นนะเพราะมันก็ ด้วยความที่เขาถ่ายทอดหนังมันออกมาแบบ realistic อ่ะมันก็เลยจะดูเหมือนกับว่านี่ฉันมานั่งดูคนในครอบครัวทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย นะ สำหรับ The Zone of Interest เนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งถ้าในอนาคตหนังเรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายในสตรีมมิ่ง ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนหาโทรทีวีหรือว่าอะไรสักอย่าง ที่ สามารถส่งพลังของเสียงหนังเรื่องนี้ออกไปนิดหน่อยเพราะว่าตอนผมดูในโรงภาพยนตร์เนี่ย ถ้าไม่ได้ลำโพงในโรงหนังเนี่ยผมรู้สึกว่าคนอาจจะไม่ get นะว่าหนังจริงหนังเรื่องนี้อยากจะถ่ายทอดอะไร เพราะว่าตอนที่ผมดูอยู่เนี่ย ถ้า เอามืออุดหูหรือว่าเสียงคนข้างๆคุยกัน คุณจะแบบ เอ้ามันก็แค่หนังเรื่องนึงเล่าใช้ชีวิตประจำวัน ของคน แต่ถ้าคุณได้รับ เสียงที่ดีมีคุณภาพและชัดเจนอ่ะ คุณจะรู้สึกแล้วว่าหนังเรื่องนี้มันกำลัง เล่าผ่านเสียง พอสมควร เรียกได้ว่าเป็นเป็นหัวใจหลักของหนังนะฮะ สำหรับตอนนี้ฮะ The Zone of Interest กำลัง จะเข้าชิงในรางวัลออสการ์ที่จะมีอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ เข้าชิงทั้งสาขา ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บันทึกเสียงยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม แล้วก็ บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะฮะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าบนเวทีออสการ์หนังเรื่องนี้จะคว้าไปกี่รางวัลนั่นเองนะครับ แต่ท้ายที่สุดฮะ อยากให้ทุกคนลองลองไปดู The Zone of Interest มันเป็นหนังที่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะ แต่ว่ามันก็อาจจะเล่าไม่ เล่าไม่ได้ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่า ด้วยศาสตร์และศิลป์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะดูในโรงภาพยนตร์ นะครับ อย่าไปรอสตรีมมิ่งเลยนะ ก็ดูในโรงไปก่อนนะครับ แต่สำหรับต่างจังหวัด ที่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายก็ อาจจะต้องรอสตรีมมิ่งสักพักนึงนะว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ว่าแต่ละถ้าภาวนาก็อยากผมก็อยากให้หนังเรื่องนี้ฉายไปทั่วประเทศนะเพราะหนังมันมันดีจริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย โรงหนังอาจจะมีแต่ Dune Part Two ที่กำลังยึดโรงอยู่นะตอนนี้แต่ว่า ก็อยากให้หนังเรื่องนี้เดินทาง ไปทั่วประเทศไทยและก็ทั่วโลกจริงๆนะครับ The Zone of Interest อาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์นาซีที่เราเคยดูกันเหมือนเรื่องอื่นๆนะครับ แต่สิ่งที่หนังจะสื่อสารออกมาคือตีแผ่ความชั่วร้ายของเผด็จการนาซีที่โหดเหี้ยมและไร้ซึ่งมนุษยธรรมเหมือนหนังนาซีเรื่องอื่นๆเหมือนกันครับ